สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๋านะคะ วันนี้นะคะจ๋าจะพามาดูวิธีทำการทำแชมพูล้างรถผสมเคลือบเงากันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูตัวแรกกันนะคะ คือตัว Vortex เอ็น ที แปดพัน ค่ะ ตัวที่สองนะคะ Vortex เอฟ ที ห้าสิบ ค่ะ ตัวที่สามนะคะ ซี ดี อี เอ ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ พี จี สี่ร้อย ค่ะ ตัวที่ห้านะคะ ไกแดนหรือสารกันเสียค่ะ ตัวที่หกนะคะ ก็จะเป็นสีค่ะ วันนี้เราใช้ใช้สีชมพูนะคะ ตัวที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นน้ำหอมค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่า สิบกิโลนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาดูวิธีทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่ Vortex เอ็น ที แปดพัน ค่ะ กับ เอฟ ห้าสิบ ลงไปนะคะ หลังจากเราใส่ Vortex เอ็น ที แปดพัน กับ Vortex เอฟ ที ห้าสิบ ลงไปแล้วนะคะ เราก็กวนให้เข้ากันค่ะ หลังจากกวนเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่น้ำลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาใส่ ซี ดี อี เอ กันนะคะ เป็นสารเพิ่มความเหนียวค่ะ ค่ะ แล้วตัวต่อมานะคะ ก็จะเป็น พี จี สี่ร้อย ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่สารกันเสียกันนะคะ คือตัวไกแดนค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่น้ำหอมนะคะ ค่ะ แล้วต่อมาเราก็จะมาใส่สีกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาส่วนสุดท้ายนะคะ เราจะมาเพิ่มเกลือแห้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แชมพูล้างรถผสมเคลือบเงาของเราร้อยฟองยุบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่บรรจุภัณฑ์กันค่ะ ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ น้ำยาล้างรถผสมเคลือบเงาของเรานะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย